คุณผู้ชมครับ ครัวเตาถ่าน Kitchen นะครับกลับมาแล้ว หลังจากที่ไม่ได้เข้าครัวมาเพราะทำมะม่วงกวนนั่นเองนะครับ วันนี้มีเมนูต้มยำปลากระพง วันนี้นะครับผมก็ขุดข่ากันเองเลยนะครับ เพราะว่าที่บ้านปลูกข่าอยู่หลังบ้าน ก็ขุดจะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ผมขุดข่าเอามาทำต้มยำมันก็จะหักๆงอๆหน่อยเนี่ยครับเพราะว่ามันขุดไม่ถึงหัวมัน แต่ได้มาแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ พอแล้วสำหรับหม้อหนึ่งต่อไปเป็นตะไคร้นะครับ ตะไคร้ก็ปลูกเอง ก็ลองขุดดู ปกติจะใช้ซื้อเอานะครับข่าตะไคร้เนี่ย แต่อันนี้พอดีเห็นว่ามันงอกงามดีก็เลยลองเอามา ลองดึงมันเอามาทำดูสิ ใช้ในการดึงนะครับ จับคำๆดูว่าอันไหนแข็งๆหน่อยก็ดึงมันออกมา ได้แล้วครับ ข่าตะไคร้ เท่านี้ก็ได้หม้อหนึ่งแล้ว จุดเตาตามแบบฉบับ ครัวเตาถ่าน Kitchen นะครับ รอน้ำเดือด เมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่ข่าตะไคร้และใบมะกรูดที่หลังบ้านนั่นเองที่เราไปขุดมาเมื่อกี้นี่แหละ เราก็ใส่ลงไป ใบมะกรูดผมเหลือไว้เล็กน้อยนะครับ เอาไปโรยตอนท้ายอีกทีหนึ่ง ผมก็ใส่หอมแดงครับ อันนี้เป็นหอมแขกนะครับ ที่พี่เหมียวให้มา จากนั้นผมก็ใส่มะขามเปียกลงไปด้วยนะครับก้อนหนึ่งเพื่อให้รสชาติน้ำต้มยำเรากลมกล่อมนะครับ มันก็จะมีความเปรี้ยวและมีความหวานของน้ำมะขามเปียกเล็กน้อย เมื่อน้ำเดือดนะครับ เราก็ใส่ปลากระพงลงไป ใส่ลงไปเลยฮะ แล้วก็ไม่ต้องไปคนมันนะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้เลย ระหว่างรอมันเดือดเนี่ยนะครับ เราก็มาเตรียมเครื่องต่างๆ อีกเช่นกัน ผมเตรียมพริกนะครับ วันนี้ผมใช้พริก2ตัวนะครับ เป็นพริกแดง ต้นหลังบ้านเหมือนกัน ตำเอาไว้แล้วก็พักรอไว้นะครับ นี่จะได้รสชาติแซ่บขึ้น จากนั้นผมมีพริกแห้งนะครับ ผมก็จะเอาพริกแห้งเนี่ยตำลงไปด้วย บางคนอาจจะใช้พริกแห้งเนี่ยไปคั่วกับกระทะก่อนหรือไปทอดก็ได้นะฮะ แล้วก็มาหักใส่อีกทีตอนต้มยำเสร็จก็ได้ แต่ผมใช้พริกแห้งนี่แหละเอามาตำแล้วก็ใส่ไปด้วยกันกับพริกอีกตัวหนึ่งตักรอไว้ครับ ได้แล้วครับพริก2ตัวนี้ก็จะทำให้ต้มยำเรามีรสชาติแซ่บมากขึ้นครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะมาดูปลาของเรา เราต้มต่อไปอีกประมาณ7นาทีนะฮะ ระหว่างที่น้ำเดือดเนี่ย ระหว่างน้ำเดือดเราก็ช้อนฟองออกครับ เพื่อทำให้น้ำต้มยำเราใสนะครับ แล้วก็ไม่มีเศษอะไรต่างๆที่มาจากปลาเนี่ย เศษไขมันต่างๆที่มันลอยจากปลาเราก็จะตักออกไป เนี่ยนะครับเราก็จะหมั่นช้อนฟองออก ระหว่างที่ปลามันกำลังจะเดือดเนี่ยมันเดือดแล้วนะครับแต่เราต้มทิ้งไว้ไม่เกินอีก10นาทีนะครับเพราะว่าเนื้อปลาเราจะได้ไม่เละจนเกินไป หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะปรุงรสกันครับผมใช้น้ำตาลครับ เพื่อแทนผงชูรสนั่นเองเพื่อให้น้ำซุปเรากลมกล่อม เกลือครับ จากนั้นก็เป็นน้ำปลาอย่างดี จะได้ครบรสนะครับ เมื่อกลมกล่อมดีนะครับเราก็ลองชิมดู ถ้าขาดหรืออะไรก็ค่อยๆเติมอีกทีนึงก็ได้ครับ จากนั้นผมเติมพริกลงไปเลยครับ2ตัวเลย คนเล็กน้อยนะครับลองชิมดูนะครับถ้าขาดอะไรเพิ่มก็ ค่อยเติมอีกทีหนึ่งก็ได้ ผมใส่ผักชีใบเลื่อยนะครับแล้วก็มี มะเขือเทศอีกเล็กน้อยลงไป ใบมะกรูดด้วยนะครับคนให้เข้ากันครับตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วได้ที่แล้วครับ เนื้อปลาก็สุกกำลังดี ถ้าต้มเกินกว่า15นาทีเนี่ยเดี๋ยวเนื้อปลาจะเละเกินไปนะครับ ผมลองชิมอีกรอบนะครับ ผมว่าน่าจะขาดน้ำปลา เติมอีกสักเล็กน้อยครับ ความเปรี้ยวผมพอดีแล้ว แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวเพิ่มนะครับเราก็สามารถ ปรุงด้วยน้ำมะนาวต่อก็ได้ เรียบร้อยครับสำหรับต้มยำปลากระพงครัวเตาถ่าน Kitchen